สนับสนุนโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน คาวพิสแลคโตเฟรชชี่ กลับมาเรียนรู้คู่ความบันเทิงกันต่อในนักคิดตะลุยอาเซียนอาเซียน Together เราไปตะลุยข้อแรกกันเลยดีกว่านะครับ เชิญที่ประเทศสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม การออกเดินทางสู่สาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามในวันนี้ พี่ไอน์สไตน์ขอพาไปตะลุยแลนด์มาร์คสำคัญทางประวัติศาสตร์ในสองเมืองใหญ่ด้วยกัน นั่นก็คือกรุงฮานอยและโฮจิมินห์ซิตี้ โดยเราจะเริ่มกันที่เมืองหลวงอย่างกรุงฮานอย ซึ่งมีสุสานโฮจิมินห์ณจัตุรัสบาดิง เป็นไฮไลท์สำคัญที่ไม่ควรพลาด เพราะที่นี่คือสถานที่เก็บรักษาศพของอดีตประธานาธิบดีโฮจิมินห์ที่ยังคงสภาพเดิมเหมือนคนนอนหลับอยู่ในโลงแก้วทำให้นักท่องเที่ยวรวมถึงชาวเวียดนามเอง มาเข้าคิวต่อแถวยาวเหยียดในทุกๆวัน เพื่อเข้าสักการะศพลุงโฮสักครั้งหนึ่งในชีวิต โดยบริเวณใกล้ๆกับสุสานโฮจิมินห์นั้น จะเป็นทำเนียบประธานาธิบดี ซึ่งฝรั่งเศสสร้างขึ้นเพื่อใช้เป็นที่ทำการของผู้สำเร็จราชการในยุคอาณานิคม และเมื่อถัดมาจากอาคารโคโลเนียลสีเหลืองขนาดใหญ่ เราก็จะได้พบกับบ้านไม้สองชั้น ขนาดกระทัดรัด อันเป็นบ้านพักท่านโฮจิมินห์ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความสมถะและเรียบง่ายของท่าน ที่อาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้จนกระทั่งวาระสุดท้ายของชีวิต จากกรุงฮานอย เราข้ามเมืองต่างๆมาสู่โฮจิมินห์ซิตี้ หัวเมืองสำคัญทางตอนใต้กันต่อ โดยถึงแม้ว่าจะเป็นนครอันทันสมัยเต็มไปด้วยแสงสี แต่เมืองนี้ก็ยังมีสถานที่ทางประวัติศาสตร์ ซึ่งสำคัญไม่แพ้กัน นั่นก็คือทำเนียบอดีตประธานาธิบดีเวียดนามใต้ครับสำหรับทำเนียบแห่งนี้นับว่าเป็นอาคารที่มีความสวยงาม ที่เหล่านักศึกษาศิลปะมักเลือกเป็นแบบในการวาดรูปอยู่เสมอ แต่ในขณะเดียวกันก็เป็นแหล่งศึกษาประวัติศาสตร์ชั้นเยี่ยมของเยาวชนชาวเวียดนาม รวมถึงนักท่องเที่ยวต่างชาติ โดยอาคารแห่งนี้นับเป็นศูนย์บัญชาการสำคัญของรัฐบาลเวียดนามใต้ ซึ่งแบ่งออกเป็นห้องต่างๆมากถึง เก้าสิบห้า ห้องด้วยกัน ภายในตกแต่งด้วยวัสดุอุปกรณ์และเฟอร์นิเจอร์นำเข้าจากต่างประเทศมากมายเลยทีเดียว ซึ่งภายในรั้วของทำเนียบนี้เอง พี่ไอน์สไตน์ก็ได้เจอกับบ้านพักของอดีตประธานาธิบดีเวียดนามใต้อีกด้วย ซึ่งน้องๆต้องลองทายกันแล้วล่ะครับว่าบ้านพักหลังนี้มีความพิเศษอย่างไร
บ้านหลังนี้นะครับพิเศษจริงๆนะครับแต่น้องๆลองคิดดูก่อนว่าพิเศษอย่างไรเอาละสิคิดครับ ความพิเศษของบ้านหลังนี้อ่า
เชื่อเรื่องไหน มีคนมีคนล้างมืออยู่ในบ่อน้ำด้วย ด้วยความเชื่อว่าถ้ามีไหน
สีแดงก่อนเลย
ก็เป็นฮวงจุ้ยเหมือนกันครับ เพราะว่าเขาจะนับถือศาสนาแล้วก็ถ้าเขาจะเป็นแบบดวงไงครับว่าถ้าปลูกแบบนี้ทำแบบนี้แล้วบ้านเมืองก็แบบจะอยู่แบบร่มเย็นเป็นสุขครับ โดยที่ไม่ค่อยมีแบบภัยเข้ามาในบ้านเมืองอะไรเงี้ยครับ
อ๋อเหมือนการจำลองว่าบ้านหลังนี้เปรียบเสมือนกับประเทศทั้งประเทศนะฮะ คือถ้าที่นี่สงบสุขน่าอยู่ทั้งประเทศก็
สงบสุขครับ
โอ้โห
และถ้าต้นไม้ตายไปต้นหนึ่งจะเกิดอะไรขึ้นคะลูก
ก็ไม่เกิดเขาก็ปลูกใหม่
ปลูกใหม่ พูดดีๆนะพี่แพรต้องพูดดีๆนะ
พี่ผิดไปแล้ว
หัวหน้าทีมบ้าง
โอ้พูดถึงประเทศเวียดนามนะครับเขาจะมีเรื่องของเขาเรียกว่าผ่านเรื่องราวอะไรมาเยอะนะฮะน่าจะมีความเป็นมาเยอะ นอกจากบ้านพักหลังนี้นะครับจะมีสามารถพักผ่อนได้แล้วเนี่ยผมมองว่าน่าจะเป็นพิพิธภัณฑ์ด้วยครับ
พิพิธภัณฑ์
ใช่ครับอาจจะมีเรื่องราวประวัติศาสตร์ความเป็นมาเนี่ยอยู่ในบ้านหลังนี้ด้วยนอกจากใจพักผ่อนแล้วนะครับยังสามารถเดินดูได้รอบๆบ้าน จะเจออาจจะมีรูปปั้นหรือว่าอาจจะมีเรื่องของเรื่องราวต่างๆเนี่ยอยู่ที่นี่
สีแดงตอบแล้ว
ค่ะ
น้ำเงินกันบ้างมา
สำหรับผมนะครับคิดว่า คนคนเวียดนามนะครับก็ได้รับอิทธิพลจากคนจีนมามากนะครับก็เลยมีความเชื่อเรื่องของฮวงจุ้ยทำให้คิดว่าเออถ้ามีแบบเหมือนบ่อน้ำมีน้ำตกอยู่ตรงกลางบ้านเขาจะทำให้ร่มเย็นเป็นสุขนะครับแล้วก็บ้านนี้เป็นบ้านของประธานาธิบดีเวียดนามใต้เก่าด้วยนะครับทำให้คิดว่าถ้าบ้านของประธานาธิบดีอยู่ดีกินดีนะครับทั้งประเทศก็จะมีความสุขอยู่ดีกินดีไปด้วยครับ
มาฟังพี่แพรบ้าง
ของแพรเหรอคะอาจจะมองต่างกับน้องๆนิดนึงค่ะคือประเทศเวียดนามต้องบอกว่าเขาเนี่ย ทำสงครามมาค่อนข้างบ่อยมากเราก็เลยคิดว่าถ้าบ้านนี้เนี่ยเป็นบ้านของประธานาธิบดีค่ะน่าจะมีกลไกพิเศษในเรื่องของการหลบหลีกศัตรู
เฮ้ย นี่เขาจะบอกว่าบ้านหลังนี้พิเศษตรงที่ว่ามันมีช่องลับ
อ่า
ที่หลบหนีมาลองฟังกูรูของเราดาราคิวของเราทั้งสามท่านก่อนพี่ยิ่งยงครับครับเติมพี่สมจิตก่อนดีกว่า
หน้าเหมือนกันขนาดนั้น
ผมดูดีกว่าเขาเยอะ
ครับ
อ่ะถ้าอย่างนั้นครับมาฟังกันดีกว่าครับว่าพี่สมจิตจงจอหอคิดว่าที่ตอบมาเนี่ย
ครับ
ใกล้เคียงไหมครับพี่
น้องๆครับสองทีมเลยฮะวิเคราะห์ได้ดีมากอยากจะบอกเลยครับว่ามันคือฮวงจุ้ยร้อยแปดประการ ฮวงจุ้ยยังไงทราบไหมครับเดี๋ยวจะสรุปให้ดูครับอย่างที่รู้ฮะเวียดนามเนี่ยเขารับอิทธิพลมาจากเมืองจีนเยอะในความเชื่อ
ครับ
เพราะฉะนั้นยิ่งเป็นบ้านประธานาธิบดีแล้วเนี่ยทุกอย่างมันต้องมีความเชื่อเข้ามาก็คือพิเศษต้องสร้างอ่ะเห็นไหมข้างบนเห็นไหมฮะ อ้าวหายไปแล้ว
โอเคน้องๆน้องๆรู้แล้วนะ
ยังจำได้นะ
ไม่ใช่แน่
ข้างบนเนี่ยมันจะมันจะมีช่องลมอ่าช่องลมแล้วตรงกลางบ้านเมื่อกี้เห็นสระบ่อน้ำไหม
มีบ่อน้ำใหญ่
อ่ามีต้นไม้นั่นแหละคือความเชื่ออย่างนึงก็คือ เขาคิดว่าถ้ามีลมพัดเข้ามามีฝนผ่านเข้ามานั่นคือสัญลักษณ์ของความเป็นอุดมสมบูรณ์เงินทองไหลมาเทมาพี่เลยจะสรุปว่า
ว่า
ฮวงจุ้ยร้อยแปดประการ
เอาละสิเอครับฮวงจุ้ยร้อยแปดประการ
ครับ
มาต่อที่ดีเจเจ๊แหม่มกันบ้าง
กดค่ะ
ยังค่ะ
อ๋อต้องกดไหมคะอ๋อไม่ต้องกดอ๋ออีฉันเห็นเห็นมีปุ่มไงฮะอีฉันก็อยากจะกดจริงๆแล้วเนี่ยที่วิเคราะห์กันมาก็มีส่วนถูก ดูจากรูปเนี่ยมันไม่ต่างจากบ้านปกติ เมื่อกี้ก็บอกอยู่แล้วน้องแพรเองก็พูดอยู่แล้วบอกว่ามันคือบ้านพักของอดีตประธานาธิบดีของเขาเพราะฉะนั้นอะไรคือความคิดของประธานาธิบดีนอกจากบริหารประเทศและบ้านเมืองก็คือเรื่องของความปลอดภัย ถูกไหมเพราะฉะนั้นภาพที่เห็นอยู่เนี่ยมันคือบ้านปกติเพียงแต่ว่าบ้านหลังนี้มันมีความพิเศษก็คือว่าเป็นบ้านที่เขาคิดว่าน่าจะเป็นจุดที่คือจุดที่อันตรายที่สุดต้องเป็นจุดที่ปลอดภัยที่สุดในบ้านเพราะฉะนั้นเขาก็เลยเอาบ้านหลังนี้ไปสร้างเอาไว้ในตึก ไม่มีอะไรพิเศษเลยมันคือบ้านที่เหมือนเราอาบน้ำแต่งตัวกินข้าวแบบนี้แต่บ้านหลังนี้อยู่บนตึกอยู่ในตึก
เจ๊เจ๊แหม่มครับ เจ๊แหม่มดูสายตาหัวหน้าทีมสีน้ำเงินฮะเขากะว่าเจ๊แหม่มจะตอบว่ามันมีทางลับ
ห้องลับอย่างนี้
ไม่มีแต่ทั้งหมดนี่คือความปลอดภัยของบ้านประธานาธิบดีกดค่ะ นี่
ส่วนข้อ C ครับ มาดูกันพี่ยิ่งยงครับ
อยากจะหัวเราะเป็นภาษาเวียดนามเลยนะ
กดก่อนไหมครับพี่กด
ไม่ต้องกดเลย
ยังไง
คืออยากจะแนะนำบางคนมึงเยอะสดับบานทานนี่
โอ้โห อันนั้นภาษากัมพูชา
ไม่ใช่เวียดนามครับพี่
ไม่ใช่เวียดนาม
โทษโทษโทษเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังบ้านหลังนี้เนี่ย มันมีอะไรที่น่าสนใจมากกว่าทั้งสองคนพูดอีก
ฮะ
บ้านหลังนี้เขาเรียกว่าบ้าน คุมขังนักโทษระดับชั้นสูง อ่าน้องๆทราบไหมว่า ทหารฝ่ายเหนือเนี่ยบุกยึดเวียดนามใต้เนี่ยในขณะที่บุกยึดเนี่ย ผู้นำระดับสูงของทางเหนือเนี่ยก็โดนจับขังไว้ที่บ้านหลังนี้ด้วย
คือจับเขามานี่แหละเอาเขาไปขังคุกมันก็ดูลดเกลียดเขาเกินไป
ใช่
ก็เลยกลายเป็นว่าจับมาไว้ตรงนี้เลย อ่ะมาดูกันครับคุณน้องครับ คิดวิเคราะห์ให้ดีนะครับข้อแรกนะครับใครสตาร์ทไปก่อนนี่นำริ้วนะฮะ กดครับ มาดูกันครับข้อแรกของเรานะครับทั้งสองทีมคิดว่าที่บ้านหลังนี้มีอะไรที่มันพิเศษกว่าที่อื่นครับ โอ้ เอาล่ะ ที่ชัดเจนเลยนะครับว่าสีแดงคิดว่าใช่ เทไปที่พี่สมจิต
ครับ
สิบหกคะแนน
ครับ
มาดูกันครับบ้านพักของอดีตประธานาธิบดีเวียดนามนะครับหลังที่เราไปชมเมื่อสักครู่นี้ ความพิเศษนั้น คือ
B C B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  C B C B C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 
เอ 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 เอ
ข้อ บี ครับ บ้านที่ตึกครับ
ไม่เชื่อบอกแล้วไม่เชื่อกันไม่เชื่อกัน
สำหรับบ้านพักของอดีตประธานาธิบดีเวียดนามใต้หลังนี้ ถูกสร้างอยู่บนตึก ซึ่งเป็นบริเวณด้านหลังของทำเนียบนะครับน้องๆ ซึ่งหากเราสังเกตให้ดีๆ บ้านพักหลังนี้ยังหลอกตาเรา โดยการทำสวนและบ่อน้ำกลางบ้าน ให้เสมือนกับว่าเรากำลังเดินอยู่บริเวณชั้นหนึ่งของตัวบ้าน ทั้งๆที่จริงแล้ว บ้านพักหลังนี้อยู่ในพื้นที่ชั้นสองและชั้นสามของอาคารทำเนียบต่างหากล่ะครับแหมต้องยอมรับเลยล่ะครับว่า นอกจากการได้เรียนรู้เรื่องราวประวัติศาสตร์ จากอาคารทำเนียบแห่งนี้แล้ว เราก็ยังได้รับรู้ทางด้านภูมิสถาปัตยกรรม ไปพร้อมๆกันอีกด้วยล่ะครับ
ทำเนียบแห่งนี้ถูกสร้างขึ้นโดยรัฐบาลอเมริกันนะครับ ชั้นใต้ดินเป็นบังเกอร์ เป็นหลุมหลบภัยนะครับ แล้วก็เป็นศูนย์บัญชาการแบบที่เรียกว่า war room มีวิทยุเครือข่ายซึ่งสามารถติดต่อได้ที่ทันสมัยที่สุดในเวลานั้นกับหน่วยข่าวกรองจากทั่วโลกนะครับ ในขณะที่ด้านบนเป็นลานจอดเฮลิคอปเตอร์นะครับสำหรับใช้ให้ นักการเมืองที่อยู่ในทำเนียบนั้นสามารถที่จะลี้ภัยทางการเมืองได้ในกรณีที่เกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นนะครับ แต่ในที่สุดทำเนียบแห่งนี้ก็ถือเป็นสัญลักษณ์นะครับของชัยชนะของกองทัพเวียดนามเหนือ ซึ่งเข้ามาปลดแอกเวียดนามใต้ให้กลับไปรวมกันเป็นประเทศเดียวได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ไม่น่าเชื่อนะครับ บ้านที่ดูธรรมดาธรรมดาแต่จริงๆแล้วไม่ใช่เฉพาะในตึกนะ อยู่บนตึกเลยนะครับประมาณชั้นสองชั้นสามนะครับ
อยู่บนตึกด้วย
ครับ
คือดูเผินๆแล้วเนี่ยก็เข้าใจว่าเป็นที่ทำงาน แต่มีบ้านอยู่ด้วยนะครับอ่ะถ้ามีโอกาสก็ไปลองชมกันดูครับ แต่ว่าสรุปคะแนนกันหน่อยดีกว่าครับ ข้อแรกผ่านไปน้ำเงินนำไปเจ็ดต่อสี่ สีแดงสู้ไม่สู้
สู้ไหมครับ ดีมาก
น้ำเงินสู้ไม่สู้
สู้ ค่ะ
อ้าวเฮ้ย
ฮะ อะไรมีคู่มาด้วย
ไม่ธรรมดา
ณเดชน์ณเดชน์เครื่องร้อนเครื่องร้อนข้อต่อไปเลยดีกว่าค่ะ
งั้นไปต่อกันที่ราชอาณาจักรกัมพูชา
การเดินทางครั้งนี้พี่ไอน์สไตน์จะพาน้องๆมุ่งหน้าลงใต้ไปเรียนรู้กันที่จังหวัดกำปอตซึ่งเป็นจังหวัดชายฝั่งทะเลทางทิศใต้ของประเทศกัมพูชาที่ได้รับการพัฒนาให้เป็นเมืองท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยมมากอีกแห่งหนึ่งเพราะมีทรัพยากรการท่องเที่ยวที่น่าสนใจมากมายและยังเป็นท่าเรือทางทิศใต้อีกด้วยครับมาถึงจังหวัดกำปอตทั้งทีพี่ไอน์สไตน์ก็ออกมานั่งรถกินลมชมวิวรอบเมืองต่อทันทีระหว่างทางก็ได้เห็นบ้านเรือนและสิ่งก่อสร้างที่ตื่นตาตื่นใจมากมายไม่ว่าจะเป็นศาลากลางจังหวัดสไตล์ฝรั่งเศสรูปทรงสวยงามตรงข้ามกับศาลากลางก็จะมองเห็นสะพานกำปงบายสะพานเก่าแก่ที่มีทั้งเหล็กและปูนรวมอยู่ในสะพานเดียวกันเพราะว่าโดนระเบิดสมัยสงครามทางการก็เลยประหยัดงบและรีบซ่อมแซมอย่างเร่งด่วนเพื่อมาใช้ชั่วคราวก่อนจนปัจจุบันนี้ก็ยังไม่ได้ปรับปรุงใหม่ครับ เมืองกำปอตยังขึ้นชื่อในเรื่องเกลือมากๆ ทั่วประเทศกัมพูชาใช้เกลือที่ผลิตจากจังหวัดกำปอตนี่แหละครับ เกลือของที่นี่ขึ้นชื่อขนาดไหน คิดดูแล้วกันว่า มีวงเวียนรูปปั้นคนหาบเกลือ ตั้งเด่นเป็นสง่าอยู่กลางเมืองเลยทีเดียวครับ นอกจากเกลือแล้วทุเรียนของจังหวัดกำปอตก็ขึ้นชื่อไม่แพ้กัน ว่ากันว่าทุเรียนกำปอตอร่อยที่สุดในกัมพูชาแล้ว แต่เสียดาย วันนี้พี่ไอน์สไตน์เดินทางไปถึงหมดหน้าทุเรียนพอดี ก็เลยอดพิสูจน์เลยว่าทุเรียนกำปอตอร่อยสมคำร่ำลือหรือเปล่า และระหว่างที่กำลังหามุมสวยๆ ถ่ายรูปนี้เอง พี่ไอน์สไตน์ก็เห็นสองหนุ่มกัมพูชา ยืนชูนิ้วทักทายคนที่ขับรถผ่านไปมา ที่วงเวียน ชวนให้สงสัยจริงๆ ครับว่า หนุ่มกัมพูชาสองคนนี้เขายืนชูนิ้วกันทำไม
ชูทำไม ชูเพื่ออะไรครับ คิดครับ
ไม่เป็นไร อะไรนะ ขายทุเรียนก็เขาบอกอยู่หน้านั้นไม่มีทุเรียน
ขอไปด้วย
ผมผมคิดว่าเขาอาจจะสั่งซื้อทุเรียนก็ได้ครับ อาจจะเอาหนึ่งลูกสองลูกอะไรอย่างนี้
อย่างนี้คือ
อยากได้ทุเรียนอะไร
นี่หนึ่งลูกครับ
ทุเรียนลูกหนึ่ง
ใช่ครับ
สรุปซื้อทุเรียน
ซื้อทุเรียนครับ
อ้าวละสิ อ่ะคนอื่นบ้างคนอื่นบ้าง
นี่นี่คนนี้ค่ะคนนี้ค่ะ
คิดว่าน่าจะเป็นการส่งสัญญาณไฟจราจรหรือเปล่า ค่ะ
ยังไงส่งส่งสัญญาณยังไงลูกเช่นชูนิ้วอย่างเงี้ย
ส่งการ
เขียวแดงเงี้ย
ระวังหรือเปล่าหนึ่งสองระวังหรือเปล่า
ใช่หนึ่งสองสามไป
เดี๋ยวนะไม่ไม่ใช่ว่าเหลืองเขียวนะหนึ่งสองสาม
ไป
ไป
จะแข่งวิ่งกันหรือเปล่า
พี่อาร์มของเขายังเป็นระบบอนาล็อก
เออ
อนาล็อกยังไม่เป็นดิจิตอล
พี่แพรบ้าง
ถ้าว่าสองคนนี้ค่ะ เขาต้องการขายอะไรบางอย่าง
ขาย
แต่อาจจะไม่ใช่ ขายทุเรียน เราพักทุเรียนก่อนลูก อาจจะไม่ได้ขายเป็นของค่ะ การที่เขาไปยืนวงเวียนเนี่ยแล้วก็มีรถเนี่ยผ่านไปผ่านมาเยอะแยะเนี่ยรถเนี่ยน่าจะต้องการที่จอดรถเขาก็อาจจะโบกเพื่อบอกว่าตรงเขาเนี่ยมีบริเวณที่ให้จอดรถนะมาจอดกับเขาไหม
ชูหนึ่งปั๊บ
หนึ่งคันยี่สิบ
อะไรยี่สิบ
อ่า
แล้วถ้าชูสอง
สองคัน ลดให้เหลือยี่สิบเหมือนกัน
เออนะ
ผมว่าเราไปสีแดงไหม
ผมน่าจะไปตั้งนานแล้วล่ะ
สีแดง
ที่เขาเคยมีกฎหมายบอกว่าห้ามขึ้นรถไปคนเดียวอย่างเงี้ยค่ะ
กฎหมายห้ามขึ้นรถคนเดียวนะครับ
อาจจะอาจจะขึ้นทางด่วนห้ามขึ้นรถคนเดียวก็เลยต้องโบกแล้วก็ขึ้นไปนั่งกับเขาเพื่อให้ผ่านด่านตำรวจไป
อ๋อเหมือนคาพูคาพูต้องไปด้วยกันถึงจะผ่านถนนเส้นนี้ได้พี่รอนครับ
อย่างน้องนี่คือรับจ้างใช่ไหมรับจ้างว่าจะต้อง
นั่งรถไปด้วย
นั่งรถไปด้วยเพื่อให้คนบนรถเนี่ยครบแล้วถึงจะผ่านด่านได้ใช่ไหมครับผมคิดว่านะครับ อันเนี้ยเป็นคนที่ จะขอติดรถไปด้วยครับ
อ่า
อ่าแบบแบ่งมีน้ำใจซึ่งกันและกันอย่างเงี้ยก็ยินโบกหรือว่าเฮ้ยตอนเนี้ยมีคนอยู่ตรงเนี้ยนะคนนึงจะขอติดรถไปด้วย
อ๋
อ่า
แบบเนี้ยครับ
อ
ขอโบกรถ
ใช่ครับเพื่อจะติดรถไปด้วย
ก็ ใครจอดรับปั๊บก็ขอบคุณมากขอไปด้วยนะ
ใช่ครับอาจจะแบบว่าอาจจะมีเขาเรียกว่าจ่ายเงินให้ด้วยก็ได้ว่าเป็นค่าที่เราติดรถเนี่ยไปด้วย
Hitchhiking
โบกรถธรรมดา
แต่เหมือนไปทางเดียวกันประมาณนี้ครับอ่า
มาลองฟังพี่สมจิตกันบ้าง
มีครับผม
ครับ
ครับผม
ง่ายๆฮะน้องเห็นตามภาพเลยคนหน้าฮะ ไปเปล่าพี่ไปเปล่าบางกะปิบางกะปิไปเปล่า เรียกคนขึ้นรถไง
อ่า
เห็นไหมฮะวงเวียนตรงวงเวียนทุเรียนอ่ะมันเป็นท่ารถโดยสารเขาก็เลยเรียกไปป่ะครับขึ้นรถไหมครับไปกี่คนกี่คน
อืม ภาษาภาษาเขาพูดว่าไงครับ
โตโรยโตโรยโตโรย
ต่อพองต่อพองต่อพอง
ภาษาเดียวกันถามว่าไปไหมครับไปไหมครับแล้วอีกคนหลังเนี่ยคนหลังบอกเห็นตามภาพไหมมึงอย่าพูดดังคุณหนวกหู
ไปด้วย ใช่
ฮะ
จริงเหรอ
ดูตามภาพดิ อ่าสรุปแล้วว่าคือสองคนเนี่ยเขาเรียกคนขึ้นรถเหมือนวินมอเตอร์ไซค์บ้านเราเห็นไหมฮะ
อ๋อ
ตามวินบอก ไปไหมชูส่งไม้ส่งมือให้รู้ว่าเออไปมันนี่คือคนขับรถโดยสารนะ
อ่าอ่า ครับ
อ่าสรุปเลยน้องๆง่ายสุดคือเรียกคนขึ้นรถนี่แหละ
ข้อ A ครับเรียกคนขึ้นรถ
ครับ
หรือก็คืออาชีพรถรับจ้างจากข้อ A ครับมาเราดูข้อ B กันบ้างเจ๊แหม่มครับ
เรียกคนขึ้นรถที่พี่สมจิตบอก
เป็นไง
การเรียกการเรียกคนขึ้นรถมันดูแบบ อย่างเงี้ยมัน
อ๋อมัน
อ๋อ
คือไม่ไม่ให้
เหมือน
มันดูไม่
เกียรติ
โทษนะเหมือนไปชี้เขา
เออมันไปชี้เขา
เหมือนกับเอ๊ะ
ไม่ได้ไม่ได้
โอ้ไม่ดีไม่ดี
วัฒนธรรมบ้านเราไม่ต่างกัน
ยังไงฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเรียกคนขึ้นรถไม่ได้คือการโบกรถ มันคือการโบกรถไม่ได้เรียกคนหรือว่าการกระดิกนิ้วแบบนี้คือการโบกรถถ้าเป็น
อ่ะ
อ๋อ
ฝรั่ง
ยังไงฝรั่งยังไง
นี้ ฝรั่งนี่
ยังไง
ฝรั่ง
งั้น
ปั๊บ
เอาลูกสาวมานี่มานี่นี่
อ่าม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 า
ลงมาลงมา เวลาโบกรถเราก็จะเรียกอย่างนี้ใช่ไหมฝรั่งทำไงฝรั่งเวลาโบกรถ อ่าถูก
เออถูกเรียกถูก
เวลาฝรั่งโบกรถต้องทำอย่างนี้อ่าแต่เวลาคนที่นี่โบกรถเขาจะใช้วิธีการโบกรถอย่างนี้โบกรถเอ๊ะโบกรถคือเขาไม่ได้มองคนข้างหน้าแต่ให้คนที่ขับรถมาแล้วจอด
อ๋อ
อ่า
ด้านข้างคือจะบอกว่ามันคือการโบกรถธรรมดา
ใช่มันคือการโบกรถอย่าไปคิดเยอะเออแต่เพียงแต่ว่าขออย่างเดียวชี้เรียกไม่ได้แบบพี่สมจิตไม่ถูก
อ่ะ โบกรถขอไปด้วยนะครับง่ายๆเลย
จริงเหรอ
สองท่านนี้เกี่ยวข้องกับรถ
นั่ง
ฮะ
นะครับมาลองฟังพี่ยิ่งยงกันบ้าง
โอ้ยนี่ก็ไม่รู้เรื่องรู้ราวเล่าให้เด็กๆได้เชื่อไปได้ไง
ข้อสี่ครับ
ยังไงพี่
ใครจะเรียกคนแปลกหน้าขึ้นรถโดยที่ไม่รู้จักใครมาก่อนเลย
อ่า
เออใช่
ไอ้ที่เป็นแบบนี้เขาเรียกว่า เรียกแขกเข้าร้าน
อ้าว
เอา
เดี๋ยวนะ
ผมเนี่ยนะ
ถ้าพูดถึงกัมพูชา
ทำไมฮะ
ไม่ผมเนี่ยขับรถผ่านประจำเลย
อ่ะ
ผ่านไปกัมพูชาเหรอครับ
ลำตะคอง
จะไปทำไมลำตะคอง
ก็ดูคุณเคยไปไหมลำตะคองอ่ะ
เอาบ้านผม
เออเขาเอาตัวอย่างจากบ้านเราไป
ยังไงพี่
เนี่ยเวลาโบกรถเนี่ยก็โบกรถเวลารถมาเนี่ย
อ๋อ
อ๋อ
เรียกเข้าร้าน
สมมติรถมารถมารถมา
อ่ะสมมติอันนี้เป็นรถนะ
เออรถมา
อ๋อ
เพราะมันงงอ่ะมันสับสนทิศทางอ่ะ
ไม่ไม่ไม่จอด
ใช่
อีกรอบอีกรอบ
จอดจอดด้วยจอดเอาที่จอด
โอ้
ตุ้มคนเฮ้ยคนหมาแล้ว
ไอ้บ้าเหรอคนนั่งอยู่นี่ไม่ใช่หมาเรียกโบกมาทางนี้ก็ชนอีฉันสิฮะ
เรียกคนเรียกเอ่อเรียกแขกเข้าร้าน
ร้าน
ปกติแล้วเนี่ยคนที่นั่นก็เรียกแขกเข้าร้านก็คือในไอ้วงเวียนตรงนั้นน่ะจะมีร้านอาหารแบบเยอะมาก
อ๋อ
และมีการแข่งขันกันสูงมากในเรื่องของการเรียกแขกเข้าร้าน
อ่า
เข้าร้านเนี่ยแล้วทีเนี้ยที่ร้านแต่ละร้านก็จะส่งเด็กไปเรียกเด็กแขกเข้าร้าน
อ่า
เข้าร้าน ถ้าใครเรียกเข้าไปได้เนี่ยก็จะมีเขาเรียกว่าจ่ายเงินให้ด้วย งานนี้เขาเรียกว่าเรียกแขกเข้าร้าน
ข้อ C ครับเรียกแขกเรียกคนเข้ามาในร้าน
อ่า ใช่
ไม่เกี่ยวกับรถเลย
ไม่เกี่ยวกับรถเลย
เพราะเราชี้ไปที่คน
ก็มีรถวิ่งที่ไหนแล้วเมื่อกี้ไม่มีเลย
เอาละสิครับ A
วงเวียนนี้ไม่มีรถ
B
ไม่มีรถครับ
หรือว่า C กันดีครับคิดดีนะครับ ตอนนี้คะแนนต่างกันแค่สามคะแนนเท่านั้นนะครับ ถ้าพร้อมแล้วกดครับ มาดูกันครับว่าท่าทางแบบนี้นะครับ เขาเอาไว้ทำอะไรน้องคิดว่ามันคือ
เฮ้ย
โอ้ ชัดเจนนะครับ พี่สมจิตครับ
ครับ
น้องๆเลือกไปแค่หกคน
แล้วเลขศูนย์นี่ใครเลือกฮะ
ไม่มีฮะ สีแดงไม่มีใครคิดว่า
ไม่เชื่อเลย
มันคือการโบกไปขึ้นรถเลย
อ๋อ
ไม่มีเลยนะฮะคำตอบของท่าทางครับที่หนุ่มกัมพูชา ยืนนะครับ ชูนิ้วแบบนี้ แถวริมถนน มีการโบกแบบนี้นะฮะจะเป็นสองนิ้วหนึ่งนิ้วนะครับ แบบนี้ เอาไว้ เพื่อ B
C
B
A C A C A C
B
C A
B
C
B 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 B
A C
ข้อ เอ โบกขึ้นรถครับ
จริงๆ แล้วก็คือเด็กเรียกคนขึ้นรถนั่นเองครับ เพราะที่กัมพูชามีรถรับจ้างเยอะมาก และมีหลายเจ้า ก็เลยต้องแย่งลูกค้ากันเป็นธรรมดา โดยเด็กเรียกรถจะออกมายืน ดักรอเรียกคนตามวงเวียน หรือสี่แยกต่างๆ ใกล้ๆกับท่ารถนั่นเองครับ ใครที่เรียกลูกค้าขึ้นรถได้มาก ก็จะได้เงินตามจำนวนคนที่ตัวเองเรียกได้ บางครั้งถึงกับแย่งกระเป๋าจากมือผู้โดยสารไปเลย เพื่อให้ตามไปขึ้นรถของตัวเอง หรือไม่ก็แย่งกระเป๋ากันเอง ยื้อยุดฉุดกระชากจนกระเป๋าแทบขาด เพื่อให้ได้ผู้โดยสารพี่ไอน์สไตน์เห็นแล้วก็อดตื่นเต้นไม่ได้ครับ
เอาละค่ะเด็กๆคะตอนนี้นะคะเราก็คงจะมารับรู้ข้อมูลที่เป็นมุมมองแตกต่างกันบ้างนะคะเมื่อกี้เราคงจะพูดคุยกันไปแล้วว่าความหมายของการชูนิ้วเป็นยังไงอะไรนะคะแต่ว่าอยากให้มองอีกมุมนึงค่ะว่ารูปแบบของการสื่อสารนะคะการใช้มือการใช้นิ้วนะก็เป็นองค์ประกอบหรือเป็นการใช้สัญลักษณ์ได้อย่างหนึ่งแล้วก็ที่สำคัญนะคะในปัจจุบันเนี่ยรูปแบบลักษณะนี้เราใช้เป็นเทคนิคในการขายหรือการบริการได้มากอันนี้ก็คงจะเป็นเทคนิคอีกรูปแบบหนึ่งแล้วก็เป็นรูปแบบของการสื่อสารที่เราใช้กันในประเทศไทยด้วยเหมือนกันค่ะ
ถ้าเป็นลีลาของจุ๋ยๆตีไข่ทำไงฮะ